เลือดเป็ดนะคะไม่มีเลือดไก่ที่นี่ โหระพา กินลำบากแถบที่นี่นางงาม บกไก่เนาะจ้ะ กะปิกับพริก สะระแหน่ค่ะ ถั่วงอกมีอยู่ในนี้อยู่ถั่วงอกดิบ หอมขาวค่ะ กินคล้ายๆของเวียดไปเลยค่ะ